ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโครด่วนครับ นี่วันนี้เราออกแพ็คคู่เลย เจ้าเขียวกับเจ้าเหลือง ประชันบทบาทกันนะครับ แต่ฟันเจ้าเหลืองน่าจะไม่ค่อยคมเท่าเจ้าเขียวนะ เจ้าเขียวนี่จ้วงเอาจ้วงเอาเลย โอ้ ถ้าไม่ได้เจ้าเขียวเหนียวซับนี่มาช่วยนี่ ป๊ายันนี่กำเหมือนกันนี่ 3 ทุ่มจะเสร็จไหม <laughs> เสี่ยบอมบอกว่าพ่อต้องซื้อฟันปีศาจมาใส่แล้ว แต่ฟันปีศาจนี่ถ้าเอามาขุดหลุมนี่ก็ยากนะ เหลือเยอะ <coughs> บรรยากาศนี่ จะฝนก็ไม่ฝน วันนี้เราแท็กทีมครับ โอ้ ถ้าไม่ได้เจ้าเขียวเหนียวซับมานี่ น่าจะสงสัย 3 ทุ่ม เอา จัดเลย งานนี้นี่ดินแข็งครับ ถ้าดินไม่แข็งนี่ วันนี้จบแล้วครับ 5 โมงเย็นก็จบแล้ว อันนี้เราเริ่มบ่ายครับ เริ่มบ่ายมานี่ ปรากฏว่า โอ้โห ยับเลย โอ้ จารย์เฮมนี่จ้วงเอาจ้วงเอาเลย <laughs> ฟันคมกว่าเขา อันนั้นฟันใหม่ครับ อันนี้มัน 2 เดือน 3 เดือนแล้ว ฟันมันเริ่มทู่แล้ว งานนี้นี่ โอ้ย โอ้ย อาจารย์เฮมนี่สุดยอดเลย <laughs> เฮ้ย ระวังรัวเขาเด้อ <coughs> โอ้โห อุ้ย งานนี้โหด เสี่ยบอม พอได้กลับบ้านกับเขาไหมลูก <laughs> เอา โคตรแข็งเลย เออ เอานู่นเลย โอ้ ขุดไม่ได้สวยครับ อ๋อ ปาด อ้าว งานนี้นี่ <coughs> ปัดสโลปให้มันนี่หน่อยบอม บอม ตรงเนี้ย ปัดรีบไปนู่นหน่อย เดี๋ยวมันดึงเชือกไปมันติด เออ โอ้ <coughs> แข็งจริงๆ โอ้ ดูเสี่ยเฮมดิ เฮ้ย เอา จิ้ม เออ โอ้ อุ้ย ดูทำท่าดิ เออ เอา เอา อ่ะ โอเคอยู่ พับแขนเลย โอ้ สองคันอย่างนี้ไม่รู้จะถ่ายคันไหน เอา ถอยก่อน นี่ อย่างนี้แหละ ได้สองคันเลย เอา นี่ เจ้าร็อกของเราก็มาด้วยครับ นี่ จารย์เฮมเป็นคนขับ อ๋อ โอ้ <coughs> ดินแข็งกว่าที่เราไปขุดโน่นในตำบลอะไรเนาะ นานแล้ว จำไม่ได้ ปราสาทครับ ทุ่งมน โอ้ กว่าจะคิดถึงทุ่งมนนี่ก็ โอ้ย นั่นก็หลุมเมตร 50 คูณเมตร 50 ผลสุดท้ายกลับกลายเป็น 3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร 50 แข็งจริง อย่างนี้เราต้องมีซื้อแก๊สมาแล้วแหละ แต่ถังซื้อมาแล้ว เหลือแต่หัว หัวยังไม่ได้ซื้อเลย ถ้าซื้อมานี่เดี๋ยวจะเอาแก๊สตัดเจียเอาเป็นให้ฟันมันคมหน่อย ขุดแบบนี้นี่เสียแรงรถนะ โอ้ย แพ็คคู่เลย ว่าจะเอาไอ้ก้านยาวมาช่วยอีกก็ขี้เกียจไปเอามา ขี้เกียจไปเอาเทรลเลอร์มา อาจารย์วาวขับผ่านพอดีเลย เอา ให้อาจารย์วาวแวะช่วยนิดหน่อย อ้าว ก็ฝากกดติดตามนะครับ งานนี้อีกยาว นี่ งานหลุมนี่อีกหลายที่ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นานๆ จะได้เจอแพ็คคู่